พิศวาสข้ามภพใน EP ที่ 22 ถึง EP ที่ 24 ที่ฉายในวันอังคารที่ 6 พฤษภาคม จนถึงวันพฤหัสบดีที่ 8 พฤษภาคมนี้ ทางช่อง 8 เวลา 6 โมงตรงค่ะ เมื่อถึงวันเปิดตัวโครงการ ธีรัตน์ได้พาแพรทองเดินเข้ามาในงาน ระหว่างยืนรอแพรทอง จู่ๆนัชชาก็เดินออกมาจากห้องน้ำ ธีรัตน์ยิ้มเพราะนึกว่าพัชชาก็คือแพรทอง เพราะนัชชาหน้าเหมือนแพรทองมาก นัชชาที่ไม่เคยเห็นธีรัตน์มาก่อน เห็นความสุภาพอ่อนโยนของธีรัตน์ก็รู้สึกชอบทันทีที่แรกเห็น ธีรัตน์ก็จูงมือนัชชาเดินมาด้วยกัน รังสิวัฒน์ที่ยืนอยู่ เห็นธีรัตน์เดินจูงมือมากับนัชชา ก็โมโหจะเข้าไปอาละวาด เสียงเมธินีก็ดังขึ้น อีนางผีตะเคียน แกเสร็จฉันแน่ เมธินีเอาน้ำมันชนะมารสาดใส่หน้านัชชา ทำให้นัชชาถูกน้ำมันพรายเข้าเต็มๆจนเลอะเทอะไปหมด ธีรัตน์เข้าไปกอดนัชชาด้วยความห่วงใย รังสิวัฒน์โมโห เข้าไปกระชากตัวธีรัตน์ออกจากนัชชา และชี้หน้าด่าว่าอย่ามายุ่งกับคู่มั่น ธีรัตน์และเมธินีตกใจและยืนงง ไม่อยากจะเชื่อหูเลยว่า ผู้หญิงคนนี้หน้าตาเหมือนแพรทองราวกับแกะ ไม่ใช่แพรทอง แต่เป็นคู่มั่นของรังสิวัฒน์ธีรัตน์ยังคงยืนอยู่กับนัชชา เสียวิสารและเสียทรงพล นัชชาเอาผ้าเช็ดหน้าซับหน้าทำความสะอาดตัวเองจากน้ำมันพรายที่โดนสาดใส่ ธีรัตน์มองหาแพรทอง แต่ก็หาไม่เจอ ธีรัตน์จึงรู้สึกเป็นห่วงที่แพรทองหายไป จึงรีบขอตัวกลับ นัชชารู้สึกชอบธีรัตน์ธีรัตน์ก็เริ่มรู้ว่านัชชาได้ทอดสะพานให้กับเขา ก็เลยรีบตัดบทสนทนา รุ่งเช้า แพรทองออกตามหานางตานีที่อยู่หายตัวไปอย่างกระทันหัน แพรทองเป็นห่วงนางตานี จึงพยายามติดต่อทั้งวาจาและทางจิต แต่ก็ยังไร้วี่แวว ติดต่อหานางตานีไม่ได้ แพรทองจึงไปหาโก้ โก้ก็บอกว่าเขาเองก็ไม่ได้เจอนางตานีมาหลายวันแล้วเหมือนกัน แพรทองเริ่มไม่สบายใจอย่างเห็นได้ชัดเจน ภาพตัดไปในอดีต แพรทองนึกถึงอดีตชาติ ที่ความรักของเธอกับหมื่นคีรี ที่ต้องพังลงเพราะความเข้าใจผิด เมื่อพิมพันธ์น้องสาวของแพรทองที่หายไปนานเพราะไปทำงานในวัง ได้กลับมาที่บ้านโดยบังเอิญ ได้ไปเจอกับหมื่นคีรีและหลงรักเข้า แต่ก็ไม่คิดว่าหมื่นคีรีนั้นรักกับแพรทองพี่สาว พิมพันธ์ที่นิสัยเย่อหยิ่งเพราะคิดว่าตัวเองเป็นสาวชาววัง แต่แพรทองพี่สาวเป็นเพียงหญิงชาวบ้านธรรมดา ไหนเลยจะมาเทียบเคียงกับเธอได้ พิมพันธ์อยากจะได้หมื่นคีรี จึงใส่ร้ายและพูดจายุยง แก้มหวังดีกับแพรทองว่าหมื่นคีรีไม่เหมาะกับแพรทอง อาจจะมีผู้หญิงอื่นที่เหมาะสมกว่า จะมาสนใจพี่ที่เป็นเพียงแค่หญิงชาวบ้านได้อย่างไร พิมพันธ์พยายามจะเตือนให้แพรทองตัดใจจากหมื่นคีรีแต่หัวใจของแพรทองก็ยังยึดมั่นกับหมื่นคีรีไม่เปลี่ยนแปลงแม้ถูกพิมพันธ์จะยุแยงอย่างไรก็ตาม ในปัจจุบันแพรทองเล่าให้ธีรัตน์ฟังว่าที่เธอหายตัวไปไม่บอกนั้นเป็นเพราะเธอรีบกลับไปที่ศาลแม่ย่าที่กำลังมีคนเดือดร้อนทำให้เธอต้องรีบไปช่วย ระหว่างที่ธีรัตน์กำลังคุยอยู่กับแพรทองก็อดนึกถึงนัชชาไม่ได้ ธีรัตน์รู้สึกว่านัชชากำลังมีใจให้เขาแต่ธีรัตน์ก็ไม่ได้คิดอะไรแม้จะมีหน้าตาเหมือนแพรทองก็ตาม อีกด้านหนึ่งรังสิวัฒน์กับเสี่ยทรงพลผู้เป็นพ่อก็คิดวางแผนที่จะเร่งรัดให้รังสิวัฒน์แต่งงานกับนิชาโดยเร็วเพื่อจะรวบรัดผลประโยชน์ทางธุรกิจกับเสี่ยวิสารโดยไม่สนใจความรู้สึกจริงๆของลูกสาวเสี่ยวิสารเลย เช้าวันรุ่งขึ้นนัชชาไม่รอช้า เธอบุกเข้าไป ที่ออฟฟิศของรังสิวัฒน์เพราะรู้ว่าเมธินีอยู่ที่นี่ นัชชาลงไม้ลงมือตบเมธินีอย่างสาสมหลังจากถูกน้ำใส่กลางงานเลี้ยงทำเอาเมธินีแค้นจนกรีดลั่นทางด้านธีรัตน์กับแพรทองก็ร่วมทำบุญตักบาตรด้วยกันอย่างเรียบง่าย ก่อนที่ธีรัตน์จะต้องรีบออกไปเจอกับคุณวิสารที่ไซต์งาน แต่คนที่มารอเขากลับกลายเป็นนัชชา นัชชาแสดงท่าทีที่ใกล้ชิดเกินงามจนธีรัตน์รู้สึกไม่สบายใจ แม้นัชชาจะพยายามจะตามติดและชวนทานข้าวด้วยแต่ธีรัตน์ก็ปฏิเสธอย่างสุภาพ ระหว่างที่ธีรัตน์รีบออกจากไซต์งาน ธีรัตน์ทำกระเป๋าใส่บัตรหล่นหายทำให้นัชชาเก็บได้และวางแผนจะเอาของมาคืนถึงในบ้านเลยเพื่อหวังจะใช้โอกาสใกล้ชิดธีรัตน์ให้มากขึ้น แต่เมื่อนัชชาไปถึงบ้านของธีรัตน์ก็ได้ตกใจไม่เห็นนัชชานั่งคุยอยู่กับแพรทอง นัชชามองด้วยความหึงหวงและสังเกตอย่างชัดเจนว่าทั้งธีรัตน์และแพรทองมีความใกล้ชิดกันเกินกว่าคำว่าเพื่อนนี่คงไม่ใช่เพื่อนร่วมงานธรรมดาธรรมดาและเมื่อได้มองแพรทองใกล้ๆเธอก็ยิ่งอึ้งเมื่อแพรทองหน้าเหมือนของตัวเองราวกับเงาสะท้อนในกระจก นัชชาจึงแกล้งทำเป็นเติมแป้งแล้วใช้กระจกสะท้อนดูเงาก่อนจะตกใจเมื่อได้เห็นว่าเงาในกระจก มีแต่ธีรัตน์ไม่มีเงาของแพรทองเลยเธอก็เริ่มเชื่อสิ่งที่เมธินีเคยพูดว่าแพรทองคือนางผีตะเคียน แม้นัชชาจะกลัวแต่นัชชาก็ตัดสินใจ ที่จะเก็บอารมณ์แล้วก็ขอตัวกลับ เหลือทิ้งไว้เพียงความสงสัยและความเคลือบแคลงใจ ในคืนนั้นนัชชาเฝ้าครุ่นคิดถึงเรื่องแพรทองและตั้งปณิธานว่าจะไม่ยอมปล่อยให้ผีมาครอบครองหัวใจของธีรัตน์เด็ดขาด ในขณะเดียวกันก็เริ่มวางแผนเข้าหาธีรัตน์อย่างใกล้ชิดมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นการที่ไซต์งาน หรือว่าจะเป็นบริษัท สร้างความอึดอัดให้แก่ธีรัตน์ทุกครั้งที่ได้เจอ กับนัชชาธีรัตน์เลือกที่จะปกปิดเรื่องนี้ไม่ให้แพรทองรู้เพราะไม่อยากจะให้แพรทองไม่สบายใจ เขาจึงชวนแพรทองไปเดทแบบง่ายๆที่วัด ทั้งคู่ร่วมกันถวายสังฆทานและขอพรให้ได้รักกันทุกภพทุกชาติอย่างมีความสุข แม้แต่ว่าจะพยายามจะหนีปัญหายังไง แต่ความจริงก็ยังตามมาอยู่ดี เมื่อโทรศัพท์จากนัชชาโทรมาหาธีรัตน์ธีรัตน์พยายามจะเลี่ยงรับสาย เพราะไม่อยากจะให้แพรทองรู้ ย้อนกลับไปในอดีต ในเช้าวันใหม่ หมื่นคีรีพาหมื่นชัยยาไปเดินตลาด บังเอิญได้ไปพบกับแพรทองพอดี ท่ามกลางสายตาของเอี้ยงและชาวบ้าน หมื่นคีรีแนะนำแพรทองให้หมื่นชัยยารู้จักว่า แพรทองเป็นคนรักของเขา และกำลังจะแต่งงานกัน หมื่นคีรีพูดอย่างภูมิใจที่ได้ครอบครองสาวสวยอย่างแพรทอง หมื่นคีรีที่กำลังมีปัญหากับแพรทอง เพราะแพรทองเข้าใจผิดคิดว่า เขากำลังมีผู้หญิงอื่น หมื่นคีรีจึงยืนยันกับแพรทองว่า เขาจะทำทุกทางเพื่อให้เรากลับมารักกันเหมือนเดิม ในขณะเดียวกันที่เรือนเศรษฐีมิ่ง บรรดาบ่าวต่างก็ซุบซิบกันเรื่องความรัก ระหว่างแพรทองกับหมื่นคีรีว่า หมื่นคีรีรักอยู่กับแพรทอง คำพูดคำนินทาของบ่าวในเรือนนั้น พิมพันธ์น้องสาวแพรทองที่แอบฟังยืนอยู่ ก็เกิดอาการไม่พอใจอิจฉาพี่สาว เพราะพิมพันธ์แอบหลงรักหมื่นคีรีเช่นกัน พิมพันธ์อยากจะเอาชนะแพรทอง และแย่งหมื่นคีรีมาจากแพรทอง จึงไปขอให้เศรษฐีมิ่งผู้เป็นพ่อช่วย ต่อมาหมื่นคีรีพญาเทเวศวิสันได้เดินทางมาหาเศรษฐีมิ่ง เพื่อมาแจ้งข่าวว่า ตอนนี้พวกเขาสามารถจับคนขโมยฝิ่นตัวจริงได้แล้ว ที่ผ่านมาเศรษฐีมิ่งเข้าใจเขาผิดมาตลอดว่าให้ตำรวจไปจับฝิ่น พญาเทเวศพูดกับเศรษฐีมิ่งเพราะหวังจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง เศรษฐีมิ่งมีสีหน้าไม่เชื่อ เพราะยังรู้สึกโกรธหมื่นคีรีอยู่ แต่ก็ไม่กล้าที่จะทำอะไรต่อหน้าพญาเทเวศ หมื่นคีรีเมื่อมาที่บ้านเศรษฐีมิ่ง แพรทองที่ได้เห็นหมื่นคีรีมาก็ดีใจมาก รีบเข้าไปต้อนรับด้วยความคิดถึง พระยาเทเวศก็เร่งรัดถึงเรื่องการแต่งงานระหว่างแพรทองกับหมื่นคีรีลูกชาย แต่เศรษฐีมิ่งกลับยืนการว่าจะไม่ให้แพรทองกลับไปคบกับหมื่นคีรีอีก เพราะเวลานี้เขาได้ยกแพรทองมั่นหมายกับเพลิงไปแล้ว หมื่นคีรีน่าเสีย แพรทองเสียใจ ไม่ยอมเป็นเมียของเพลิง แต่ในเมื่อเศรษฐีมิ่งยืนกรานและไม่ให้หมื่นคีรีมาข้องแวะกับลูกสาวอีก ทำให้หมื่นคีรีต้องกลับไปหาทางเอาชนะใจเศรษฐีมิ่งให้ได้ เรื่องราวในอดีตหมื่นคีรีและแพรทองที่เข้าใจผิดทำให้พลัดพราก และดูเหมือนครั้งนี้ประวัติศาสตร์ก็กำลังจะซ้ำรอยอีกครั้ง ติดตามกันได้พิศวาสข้ามภพใน EP ที่ 22 ถึง EP ที่ 24 ที่ฉายในวันอังคารที่ 6 พฤษภาคมจนถึงวันพฤหัสบดีที่ 8 พฤษภาคมนี้ ทางช่อง 8 เวลา 6 โมงตรงค่ะ ขอบคุณนะคะ จากช่อง mystar ค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ